ค่ะ แล้วก็ขโมยทรัพย์สินภายในรถไป คนร้ายคนนี้ก่อเหตุมาแล้ว 6 ครั้ง นักวิชาการแนะนำนะคะ ว่าวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดคือทุกครั้งที่เราล็อกรถด้วยรีโมท เราควรจะตรวจสอบอีกครั้งว่าประตูรถล็อกแล้วหรือยัง ไปติดตามประเด็นนี้จากคุณประภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยศิลป์ค่ะ
เขาก็ตามมาถอยเข้ามาจอดตรงข้ามกับเรา เรายังก็คุยกับลูกน้องว่าเอ้ยทำไมซอยนู้นไม่จอดอะไรเงี้ยตามเรามาทำไม
กระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์ยี่ห้อดัง โทรศัพท์มือถือ ธนบัตรจำนวนหนึ่ง และรถยนต์มินิคูเปอร์1คัน เป็นของกลางที่ตำรวจภูธรบางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ยึดไว้ได้จากนายวิเชียรบรรดาศักดิ์ผู้ต้องหาที่ใช้วิทยุสื่อสารดัดแปลงคลื่นความถี่รบกวนสัญญาณกุญแจรีโมทรถยนต์ของผู้เสียหาย ก่อนขโมยทรัพย์สินไป นายวิเชียรเคยต้องโทษในคดีลักทรัพย์มาแล้วหลายครั้ง และล่าสุดเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อปี 2555 ก่อนจะกลับมาก่อเหตุอีกครั้ง โดยใช้วิทยุสื่อสารในการกวนสัญญาณรีโมทรถยนต์ ซึ่งมีผู้เสียหายแล้ว 6 ราย
วิธีการแบบนี้เขาก็ได้รับมาจากตอนที่เขาติดคุกมาเพิ่งจะออกจากคุกเมื่อเดือนสิงหาออกมาเขาได้วิทยายุทธนี้มาก็ไปซื้อเครื่องตัวนี้มาจากบ้านหม้อในราคา 5,000 บาท
อาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้อธิบายถึงการใช้วิทยุสื่อสารดัดแปลงสัญญาณ ในการกวนสัญญาณรีโมทรถยนต์ว่าสามารถทำได้ เพราะวิทยุสื่อสารและรีโมทรถยนต์ใช้คลื่นความถี่วิทยุระดับเดียวกัน
คือรถยนต์ปกติที่เราใช้อยู่ประมาณ 300ถึง500 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยถ้าเขาศึกษาให้ดีเขาจะรู้เลยว่ารถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ใช้ย่านไหนอยู่ ตัววิทยุเนี่ยสามารถปรับจูนความถี่ได้โดยการปรับที่วงจร resonance ของมัน ก็แปลว่าเขามีกุญแจรถที่สามารถแจมได้เนี่ยเป็นจำนวนหลายสิบดอกอยู่ในตัวเครื่องเขาเลยเขาสามารถแจมได้ทุกคันทุกรุ่น
ขณะที่วันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษได้จับกลุ่มนายสันติสุขบุญอ่อน และนางสาวอัธยาพรหมเกต ผู้ต้องหาคดีโจรกรรมรถยนต์ ซึ่งเป็นการขยายผลมาจากการจับกลุ่มนายธงชัยกตะศิลา ผู้ต้องหาที่ลงมือโจรกรรมรถยนต์ของอัยการท่านหนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมาด้วยวิธีการตัดสัญญาณรีโมทรถยนต์ ทั้งนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษจะขยายผลสอบสวน หาเพื่อนร่วมขบวนการที่ยังหลบหนีมาดำเนินคดีต่อไป ประภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยศิลป์รายงาน
มาดูเหตุการณ์